ครับวันนี้เราก็มาทำเตาถ่านกันนะครับ เตาถ่านอารมณ์ดี เตาถ่านอารมณ์ดี นะครับ จดหมายตรีตราชานาวา มาจากแดนไกล ประเทศญี่ปุ่นแดนซามูไร เปิดอ่านแล้วใจพี่ร่วงลงดิน ข้อความเนื้อใน แทบทำลายพี่ให้ได้ดิน สมงามไม่ยอดยุพิน ชีวิตดับดิน ที่เมืองโย โก จำได้วันลาเจ้าบอกว่า จะอดใจ เก็บออมแล้วใช้ที่ควรใช้ ขายบริการ อยู่นานหลายปี ส่งเงินกลับมาแม่พ่อชาวนากลายเป็นเศรษฐี จากนา พื้นน้อยพื้นนี้ ช่วยชุบชีวิตหลายสิบที่บ้าน แต่ ตัวนางอยู่ ยิ่งนานยิ่งท้อถอย กินนอนอยู่ ในห้องน้อย ความเหงาหงอยมาเยี่ยมทุกวัน ทอดร่างเป็นหุ่นให้ชายยุ่นกรัดมัน ปล่อยตัณหาสารพัน วิปริตวิถานทุกวันทุกวี จึงหาหายาติดสุรากับเพื่อนคนไทย แมงดาหนุ่ม ผู้บินไกล มาพาเจ้าไปเข้าบ่อนทุกที หมดเนื้อหมดตัวแม่ทุนหัวโดนชิงนี้ เหยียบใจเจ้าแบนบี ดำดิ่งลายลีเกินใคร จุดทัน เช้าสายใบมาไม่เห็นหน้า แม่สาวน้อยเพื่อนเปิดห้อง เพิ่งอาถอย ศพเจ้าลอยแขวนคอกับคาน ร่างทรงกลับมาห่อเป็นผ้ากระดูกวิญญาณได้กลับมา อยู่บ้านที่น้องนางเจ้าสร้าง รอ ตอนนี้ก็เสียงก็เริ่มถดถอยนะครับแก่ไปนะครับอายุก็เข้า46แล้วนะครับ <laughs> เตาถ่านอารมณ์ดีครับเตาถ่านอารมณ์ดียังอีกเยอะนะครับยังอีกเยอะนะครับ ถึงจะเหน็ดถึงจะเหนื่อย ต้องอารมณ์ดีไว้ก่อนนะครับคนสู้ชีวิต